คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพเสียงและเนื้อหาที่รุนแรงเต็มไปด้วยคำหยาบคาย เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีไม่ควรรับชม แต่ถ้าจะชมจะดูก็ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปไป raid โซนหิมะกันนะครับผม เป็นบ้านเล็กๆนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตี้ใดตี้หนึ่งที่ผมรู้จักนะ แต่ไปมันผิดคาดตรงที่ว่า คือเขามีการย้ายบ้านครับ แล้วก็มีคนมาเคลมต่อนะครับ และใครพร้อมแล้วนะครับ กระทืบไลค์ผมกด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วไปมันกัน Let's go
มันวิ่งรอบๆมาช้อนขึ้นมาเห็นง่ายจัด
ไปผมสร้างเตียงเลยกัน
ก็แอบไก่อยู่
กล่องเตียงหมดแล้วเนี่ย ใช่ปะ
ไม่ก็เตียงในรถอะ
เสิร์ชไม่ไอ้นี่เนาะ
มี3 อัน
เสร็จละ
พี่น็อตไม่สร้างเตียง
ไม่ได้สร้างไม่ได้
พี่เสิร์ชอะสร้างพี่
เฮ้ย
มีเสียงมอไซค์
กูจะถอดแบต
มอไซค์พี่เอง
กดชิป
ไอ้สร้างเตียงข้างรถวะ
ผม
โอ้อย่าสร้างเตียงข้างรถหนู
แต่มันก็ตรงนี้มันก็ไม่มีที่หลบเลย
ไม่มีนะพี่
ผม
ไม่เดี๋ยวกูจะลงไปทิศเอ็นไหนบ้างดูลงไปในป่าแล้วก็สร้างเตียง ไม่มีใครไปกูเลย สร้างไม่ข้างๆนี่แหละสร้างด้วย
อ้าวแหม่แม่พี่มาด่าผมมาดู
มันเตรียมระเบิดไปพร้อมเดี๋ยวผมว่าไปยิงลูกทิ้งให้
กี่มันเราแปะ3แล้วใช่ปะ
กำแพงขั้น3เอง
ก็แปะ3ไหม
คนข้างใน
ได้ยินเสียงเลยเห็นตัว
ได้ยินเสียง
มีโดดอยู่ชุดส้มชุดส้มชุดส้มโดดอยู่ ฝั่งเองเลยแรงฝั่งเองเลย
อย่าเพิ่ง
มันออกมา
มันออกมาทางแรงมันออกทางแรงอย่ายิงมันอย่ายิงมัน
อย่ายิงอย่ายิงรอคุณแว่นก่อนรอคุณแว่นก่อนรอคุณแว่นก่อนเดี๋ยวบุก
ปล่อยมัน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 
รอยิงลูกทิ้งอยู่
เดี๋ยวผมฟังเสียงกัน
มันที่ไปทางเองอ่ะ
อย่าตดดี
เฮ้ยตดทำไมอ่ะ
กูขี้กันกูขี้กันกูขี้
ตาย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 
มันวิ่งออกทาง
เขาได้ยินหมด
W อ่ะ
อย่าตด
วิ่งออกทาง W
แตก
หรือว่ามันยัดเข้ากันไม่ได้วะเนี่ย
รู้ไปอยู่
อีกสักเม็ดไอตัวบ้านจะแตกแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่แตก
ไม่เห็นแตกหรอวะ
กูตัดต้นไม้
อีกเม็ดอีกเม็ดอีกเม็ดเลย
เอาวิชั่นก่อน
พี่ตัดเลยตัดให้หมดเลยตัดอีกสอง บัฟไวไม่พัง
ไม่พังเหรอ
เปิดมันบั๊กโ
พี่ระวังระเบิดในต้นไม้อะ ซ่อมถงปะเนี่ย
วะเนี่ย
ไปซ่อมแล้วนะ
พังไหม
พัง
ไม่ซ่อมละอย่างงี้ไอ้น็อตยิงต่อดิ
เฮ้ยบนหลังคาฝั่งผม
พังลูกพัง แต่บ้านไม่พังว่ะพอละ
มันพักพี่มันยิงชั้นล่างสุด
เออ แตก
ข้างในชั้นเลย
ในเวลสาม
โอเควิ่งกลับไป
แป๊บนึงนะ
แท็บคิวขึ้นมาที่บ้าน เดี๋ยวดูระเบิดก่อนแท็บคิว
เอ้าทำไมมันแตกถึงชั้นในเลยวะ
น่าจะกำนัน
ชิบหายแล้ว
อะไรคุณแม่จำรถไม่ได้
โอ้โห NE วิ่งลงข้างล่างทำไม
คือชิปหายปุ๊บกูรู้เลยคืออะไร
เนี่ยเนินหินข้างหน้านั่นนะมองไปเป็นเนินหินวิ่งไปข้างล่างเฉย
ผมก็เจอเตียงอีกอันนึง
ไอ้น็อตอยู่นอกไว้นะพี่ drop Barrett ไว้ตรงที่เอง drop ไปเลยแก
ไอ้ผมกำลังวิ่งเอา RPG เปล่าไปเก็บรถก่อน
ผมวาง TNT เลยงั้นนะ
วางไหมอ่ะไม่ไข่เหรอ
วางเข้าไปข้างในเหรอ
เออวางไข่ก็ได้เพราะว่าเราคุมได้เลย
ถ้าวางจุดตรงที่มีกล่องอย่าวางนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากล่องมีอะไร
โทษ
ผม
ไม่ต้องวางดิคุณแว่นประตู open ได้
แล้วพี่
ประตู open ได้ครับ
คุมแล้วตอนเนี้ย
ขายกล่องเดียว
กำแพงอยู่ใกล้ๆกันก็คือแหกหมดเลย
ใช่เพราะเหล็กอะมันจะกระจายแต่ถ้า4กับ5ไม่กระจาย
ไอ้แรงหินตรงที่เองอยู่มันมีกล่องเหล็กด้วยนะเห็นยัง
เห็นแล้ว
คุณแม่มี advance ป่ะผมช่วยแงะ
มีพี่แต่มันเอามาน้อย
ไม่เอาดีกว่าคุณแม่เอาเลย
ไอ้เหี้ยกูรักเมียกูอะเมียกูแก่เก่ารักให้กูที่รักเขารักเธอนะ
อ้าวเห็นวันนั้นบอกไปทะเลบอกอะไรไม่รักอะไร
เนี่ยแต่ละคนแม่งหาเรื่องให้บ้านแตกกันที่ไหน
เอ้าแล้วกูได้บัตรฟ้ามันมาใบหนึ่งอะ
โอ้ของใครแม่งโคตรเยอะ
ไหนเอามา
ถือว่าเยอะนะในระดับนี้
เฮ้ยกูว่ากูขอไปเช็คบ้านก่อนทีนึงนะ
ได้อยู่
บ้านโดนไขบ้านโดนไขแป๊บนึงขอไปเช็คบ้านก่อนพี่ยิงหัวกูดิยิงหัวกูไวสุดเพื่อน ยิงหัวกู
บ้านโดนไข
โจรมาไขแน่เลยวะ
บ้านโดนไข
ตีไหนวะตีโจร
โจร
มันบ้านอยู่ไหนอะ
กระบะเราจอดอยู่ไหนกระบะที่ว่าล้อแตก
ข้างหน้า
หน้าบ้าน
บัฟไวหลังบัฟไวเออโดนเครื่องบินโดนเครื่องบิน
บินอะ
ดาวล็อกปะมันขึ้นอะ
ใช่ใช่ใช่
น็อตเตียงอยู่บ้าน
อยู่
กูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย M16 อ่ะกูเล่นลูกซองกูดีกว่า
เดี๋ยวใช้ปืนระเบิด
มันมีกล่อง TNT ให้มันมีกระเป๋า TNT ให้เราด้วยวะเฮีย
น่าจะตัวประตูใหญ่มั้ง
ประตูเครื่องบินพี่ตรงเครื่องบิน
พี่ว่าประตูใหญ่เฮ้ย
เอารถไปแล้ววะ
เอารถไป
เอาไปเถอะ
เอากระบะยางแตกกันนะไป
เอออยากได้ก็ให้มันเอาไปเออใช่
ขับขึ้นเหนือไปเนาะ
ไปไหนแล้ววะ
ไปลงปูน
รถจอดอยู่ตรงไหนวะทำไมมันไอ้นั่นได้วะ
ข้างเครื่องบินนะพี่ข้างเครื่องบิน
โน่นมันขับไปทาง NE น่ะ
โอ้ยของบ้านเลยเฮ้ยบ้านนี้
พี่ข้างในบ้านมีล็อกไหม
ไม่เจอนะ
อะไร
ล็อกบ้านไม่มีด้วยแสดงว่าตรงนี้ระเบิดไม่มีสินะ
รถมีห้องหนึ่งมาใส่ล็อกทองอ่ะ
ห้องไหน
เอ้ยแต่เราต้องเอารถมันว่ะเพราะรถเราเต็มอ่ะแล้วของเรายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะคือรถเราเต็มหมดแล้ว
ห้องไหน
ชั้นล่างชั้นล่าง
แม่งพากูสงสัยเลยถ้าเป็นบ้านในหินแล้วเด็กเหี้ยบ้านไหนวะ
เนี่ยข้างใน
ไป raid ไอ้นี่ต่อไหมตรงนั้นเดี๋ยวพอเคลียร์เสร็จไป raid ในเวลาครึ่งชั่วโมงน่าจะได้อยู่บ้านแค่ชั้นเดียวเอง
ไป
รีบแจ้ง raid ดิมัน
ไม่ต้องออกตรงนั้นก่อนถึงแจ้งได้พี่
โอเคงั้นรีบเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จเลยมาเราผมพังเตียงไป2เตียงพี่เสิร์ชเตียงนึงก็มี3เตียงทั้งหมดแล้วปะ
ผมเตียงหนึ่ง
4ขาดอีก2
ผมยิงปืนนะ
เตียงไม้เหรอ
เตียงไม้
เป็น5เตียง
รถหนึ่ง
หรือมันเปลี่ยนชื่อเป็นหินวะตี้
โอ้โหเฮียใส่น้ำเคี้ยอะไรในกล่องนี้กล่องเปล่าโอ้บ้านมันล็อกทองเยอะอยู่นะป๊อปพยายามทอยของออกเลย
ได้
ต้องหา
ล็อกเมื่อกี้เลขเคี้ยแล้ววะมันแม่นจังวะ
กล่องไข่ควงไปไหนวะป๊อป
อยู่นั่นแหละพี่ชื่อว่าอ้าว
หินโบ๊ทอยู่นี่เจอแหละ
อ่ะประตูเปิดได้เลย
ใช่
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่
มีล็อก silver อะไรข้างใน
นี่พี่เอาไว้ตรงผมหน่อย
คุณแม่ขายดีผมไม่ขายละขี้เกียจ
ตี้กันในนั้น
ผมคนของดีกว่า
ดูครับ
เจอน้ำมัน
ตรงผมมันกล่องปืนนะตรงผมเนี่ยข้างนอกเนี่ยผมลากมาแล้วกล่องปืนทั้งนั้นเลยอ่ะปืนพร้อมเล่นด้วยบางปืนอ่ะเยอะเลยอ่ะพร้อมเล่นเกือบหมดเลยเนี่ย
ล้วงออกมาเนี่ย
ทำไมกล่องนี้ล็อกอีกกล่องนึงอะ
ผมใส่ล็อกไปพี่
ทำไมมัน private อะ
เฮ้ย private เหรอ
ใคร
เออ
แบบนึงนะมันเป็นมั่วซั่ว อ่ะตั้ง member
ก็สรุปแล้วนะครับ ตี้นี้เป็นตี้ที่ย้ายมาอยู่แทนตี้เก่าที่ย้ายออกไปแล้วนะครับผมก็ของก็ผมก็คืนในบางส่วนครับ แล้วก็ขโมยมาบางส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป raid บ้านอีกหลังหนึ่งครับเหลืออีกครึ่งชั่วโมงไปเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อครับ
เนี่ย
ต้องไปไหนต่อ
พี่ดิอักษรเออักษร C1 นะ
อ๋อโอเครู้เรื่อง
เฮ้ยในบ้านมีคนในบ้านมีคนในบ้านมีคนบ้านมีคน
ไปขับรถผ่านหน้าบ้านเขารอบนึงไอ้เหี้ยกูเลยจะเชื่อ
บ้านมีคนบ้านมีคนบ้านมีคน
ไอ้เหี้ยนี่ผ้าหมวกแล้วเนี่ย
ครับ
ดึงบัตรฟ้ามันออกมาปะ
เอามามีที่อยู่ในเสื้อพี่ใช่ไหม
เออบัตรฟ้ามัน
เอออยู่ในรถ
พี่บ้านไหนก็ได้เลยนะสองบ้านเนี่ย
แบบ เราไม่ตายเลยอ่ะ
ผมยิงแตกไป 2-3 ตัวเนี่ยเป็นครั้งแรก
เออน็อตเดี๋ยวจะรอให้มันมาบึ้มเราสักหนึ่งกำแพงปะล่ะ
เอาอีกแล้ว
เจอคน
บึ้ม
ทางขวา โอ้ยสองคนไอ้ C E X O E X O E X O
เดี๋ยวเอ็กโซเหรอ
มีเข็มมีเข็ม
พี่มีคนนึงมีคนนึง ซ้ายซ้ายซ้ายพี่เอ้ย ว่าพี่กูโดนยิงแน่เลย
แม่กูบอกกูวิ่งกลับมาก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยที่กู
พี่เขาไปช่วยเพื่อนดีพี่
EXO EXO ข้างบนข้างบน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ล็อกล็อกล็อก
ล็อกมันลูปอยู่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ล็อกล็อก
บ้านไม้นี่บ้านไม้
EXO EXO
นัดดิพี่
เอาจีมีลูกเดียวไอ้
ถ้าตายนะโอ้โหมันดูดบุหรี่อยู่เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย กูลืมดูกล่องบานเลย
ไปกล่องหายหมดเหรอ จะเก็บมาได้เลย ไอ้เหี้ย
แล้วขึ้นไง
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเราไม่ต้อง TNT ก็ได้นะ
แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะ
ขึ้นไงอะ
บันไดพังหมดแล้ว
เอ้าคุณแม่นทำบันไดพังอ่ะ
เออ
มาไขรูนี้ดู ไขรูเนี้ยที่มันล็อกอยู่ชั้นหนึ่ง
โป่งเลย
จะมีบันได
บ้านมีอยู่สี่บ้านมีอยู่2 คูณ 2แต่จะเอา TNT บึ้มเหรอ
ไม่จะมีบุ้มวันแรกก็โอเคแล้วพอแล้ว
พี่โรจน์มาไขรูนี้ดู
อย่าอาหารดำเลย
อ่ะพี่ฝาก
ลาเธอได้สักที
หวังว่าจะไม่มีอะไรข้างบน
หวังว่าหลังประตูนี้จะมีบันไดเฮ้ยมีบันไดมีบันได เห็นป่ะไอพีข้างบนน่ะลองดูข้างบนดูข้างบนดิ
ไขพี่ไข
เอาปืนเก็บปืนไปคนหนึ่ง กูเดี๋ยวกูจะขึ้นไป
เปิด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 ไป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 
นี่ไงบันได
บันไดบันได
บันไดก็เริ่ม
วานที่อะไรขนาดนี้
บันทง
ผมอยากรู้อ่ะว่า
เอารถ มา
ผมแปะฟาวแล้วถ้ามันพังแล้วผมจะ ทุบบ้านได้ไหม
รถมาไขฝั่งนี้ดูดิเหลืออีกห้องนึงเนี่ยที่ต้องไข
ไม่พี่ว่าพังมาแล้วว่าบันไดเมื่อกี้เห็นเลยบันไดชั้นบนพังเลย
อะไร
อะไร
ผมพังธงผมพังธง
ไม่เสียงเลย
พังธงทำไม
แล้วข้างในยังไงข้างในแตกไหม
ไม่ก็ทุบได้ไงทุบบ้านได้
ไหนเอาค้อนมาดิ ไม่ไหนว่าค้อน
แรงทิ้งแรงทิ้ง RPK ไว้ทำไมเนี่ย
มันหมดแล้วพี่ปืนมันไม่ใช่ปืนผม มันใส่รถไม่ได้อะ ไม่รู้พี่แต่ตอนเนี้ยห่างในบ้านมันเป็นของผมนะ
ไป airdrop
ไป drop เลยเลี้ยวซ้ายไปหน่อยนึง
ฮะ
พี่รถไขอีกห้องหนึ่งดิมันมีประตูอีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางนั้นอะ เหลือห้องหลังธงเนี่ยไม่ใช่มันเรายังเข้าไม่ถึงมันเป็นห้องอะไรอ๋อถึงแล้วนี่หว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
กำแพงเอ้ยกับบันไดมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแหละบ้านเนี้ย ลองไขดูนะ
ก็ไขดูดิ
ตอนผมแว่นวางแว่นไม่เห็นหรือบันได
ไม่เห็นผมวางข้างนอกพี่
ไม่เราต้องดูบ้านก่อนอย่าบ้านแม่งเล็ก
เอารถมาบูทได้ไหม
บูทได้เหรอ
เออเกาะเข้าไปดิ
เอารถมันดิ
รถมันเนี่ยรถ
พี่ไขอยู่พี่ไขอยู่
ไม่ใช่
ไม่หาทำแล้ว
ดูเอลล็อกอะ
ไปดิใครก็ได้
เรามีมือช่ำชองด้วยล็อกอยู่นะเขาเดาแม่น
ไอ้ป๊อป
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไขยังไงยังไม่รู้เลย ไปยากอะไรวะ
ไม่แล้วมันไม่ออกมาสู้เลยเหรอวะ
เอ้าก็
สู้พี่สู้แต่ว่าตาย
เดี๋ยวพี่น็อตมาประเมินให้ว่าเข้าไปยังไง มันวางธงไว้บนฟาวด้วยเหรอ
เออใช่ผมพังไปแล้ว
เดี๋ยวดูให้ครับ
ไขรถก่อน เอารถไปบูธ
ก็ต้องเอารถคันนี้ไปแบ่งเบาภาระรถหลักเรา
น่าจะมีบันไดแค่บันไดเดียวขึ้นชั้นสอง
ก็ธงมันพังแล้วเราก็สร้างใหม่สิ
ก็ต้องออกตี้นะถ้าจะสร้างอ่ะ
ใช่เหรอ
ถ้าจะสร้างต้องออกตี้แล้ววางธงยับเข้าไป
ธงสร้างไงวะ
เดินขนาดนี้ไม่บึ้มขับรถบึ้มไม่รู้ว่าไงละ ต้องขึ้น
เติมน้ำมันให้พอเฮ้ยเอาหัวไปตรงกลางเออ
ได้อยู่
ล็อกคุณแม่น
ไอพี่หันไปดูดิมันขึ้นกันได้แล้วหรอ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว จะมีของทิ้งอยู่ด้วยว่ะ
ขายไปทางไหนดี
นั่นแหละขายไปทางนั้นแหละ มองทะลุให้ มีอะไรไหมลองไขห้องเปิดไปดู ข้างบนไม่มีต้นตีนเหี้ยเลย
ห้องนี้มีเตียง
มีกล่อง โอ้ยที่นี่บ้าบุหรี่ บ้าบุหรี่ ชุดมาใส่หน่อยหนาว เฮ้ย BCU เยอะเลย ไข่ล็อกไข่กล่องนี้เลยว่าผมอยากรู้ว่ากล่องนี้มีอะไร
เดี๋ยวเรามา raid บ้าน PVE ปะเนี่ยทำไมเป็น ไม่มีอะไรเลยอะ
มาไว้อาทิตย์เดียวมาก
โอ้โห
โอ้โหลูกระเบิดเยอะชอบ
โอ้โหร้องโอ้โห
แบกได้ปะลองทอยๆของออกแล้วก็แบกดู
ทอยบาเลตขึ้นมือเนี่ยได้ละ
พอ raid เสร็จแล้วนะครับผมก็ ถอนตัวกลับบ้านกันครับของก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นแบบตีเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ผมก็สงสารเขานะครับผมตีเล็กๆที่โดนผม raid ไปแต่จริงๆแล้ว ใน Scum ครับเกม Scum ก็คือเกม Scum ครับผมคือความสงสารเนี่ย คือผมเคยสงสารหลายๆตี้แล้วผมโดนแวงกัดตลอดเวลาเลยนะครับผมก็เลย มีคติว่าผมจะไม่ใจอ่อนให้กับตี้ไหนอีกแล้วนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย วู้ฮู้